โอ้โห ปูต้นเรื่องมาขนาดนี้ 30 ตุลากล้าคว้าฝันมันไปกับกิจกรรมและของรางวัลฟรี ฉลองครบรอบ 6 ปี ย้ำตรงนี้เลยค่ะทุกคนโฟกัสคำว่าของรางวัลฟรี เอ๊ะ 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 GM อ่ะใครยังจำ skin นี้ได้บ้าง นี่ไงอีโนซุเกะที่แรกๆอ่ะเหมือนจะเข้าเหมือนจะไม่ฟรีนะ ทุกคนคิดเหมือนกันปะเหมือนจะเข้ามาพร้อมกับเขาเรียกอะไรล่ะเซนิสึอ่ะเหมือนจะไม่ฟรีแต่สุดท้าย GM ก็แจกฟรี มาเดี๋ยวเราไปส่อง7 skin ดีกว่าว่ามี skin ไหนกันบ้าง มาถึง skin แรกนะคะฟอเรนติโนสุดหล่อเหลาของเรา มารอบนี้smart ปัดเปียวโดดเดี่ยวสาวกรีดมาดูเลยว่าเป็นยังไง โอ้โหฟอเรนติโน อยากจะกรีดให้จังเลยทุกคนดูดิ มาในหนุ่ม bad boy แบบเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะ bad boy อาจจะใช้คำรุนแรงเกินไปปะแต่คือมาในหนุ่มแบบมาดเข้มประมาณนั้นอ่ะ feel แบบเถื่อนๆแต่ยังมีแบบความสุภาพบุรุษอยู่ เนี่ยยิ่งพอซูมใกล้ยิ่งแบบ oh my god ใครก็ได้เอายาดมมาให้ฉันที ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นเวเรสสาวแว่นของเรา เรียกได้ว่า skin นี้ก็สวยอยู่และจะปรับชมเป็นยังไงไปเชื่อกันเลยค่ะ ในส่วนของเวเรสนะคะจะรับบทเป็นใส่แมส เซ็กซี่กึ่งยั่วยวนฉันรู้อยู่นะเวเรสฮันแน่แว่นตาหายไปไหนอ่ะแว่นตาหายแล้วก็มาใส่แมสเลยนะ น่ารักเกินไปอีกคนดูสิ ยิ่งซูมเข้าไปใกล้ๆนะว้ายใจสั่นกันเลยทีเดียว แต่นางก็ใส่แว่นอยู่นะแต่เป็นแว่นจางๆทุกคนถ้าซูมดูดีๆนะนางใส่แว่นอยู่เด้อแม่เราก็จะมีของน้องฟีนิกซ์มาอีกคนหนึ่งนะจ๊ะก็จะมาอีกหนึ่ง skin ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะนี่เลยส่งพิซซ่านะคะรับบทเป็นส่งพิซซ่าแล้วก็จะมีขนสีดำนะจ๊ะไม่รู้ว่าไปตกท่อหรือว่าไปย้อมสีหรือไปซักอะไรมาหรือเปล่าทำให้ขนเปลี่ยนไป ตัวถัดมานะคะจะเป็นซาต้านกกระปูดของเราอันนี้ก็จะมี skin เข้ามาใหม่เหมือนกันโคตรจะเท่นี่เลยค่ะ skin ซาต้าก็จะมีประมาณนี้แต่เอ๊ะทำไมมันเหมือนมันไม่ตรงปกหรือยังไงแต่ก็สวยนะประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันดูไม่คล้ายซาต้าเลยอะแต่ก็ต้องรอดูว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนโมเดลอะไรเพิ่มเติมแบบถ้าไปดูแบบเอฟเฟกต์จริงๆมันจะเป็นยังไงก็ต้องรอชมกันเลยจ้าและตัวถัดมาก็จะเป็นน้องเพน่าของเราเอ้ยไม่ใช่น้องมีชื่อว่าเฮเลนสาวบ้านย่างของเราส่งเข้าประกวดนี่เลยค่ะสาวเฮเลนของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เอ้ยรูปร่างสวยงามสีชมพูพลิงเชียวแต่ว่าพี่หญิงอยากให้เอฟเฟกต์ของน้องอะเหมือน skin สีแดงที่มันหายไปจังเลยเนาะทุกคนเนาะอาจจะสวยนะแต่ก็ต้องรอดูเต็มๆว่าน้องจะเป็นยังไง แล้วมาดูตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่โกะที่สุดนั่นก็จะเป็นชีของเราเองบอกได้เลยว่า ตัวนี้ท่ายากกว่าเพื่อน จะไม่ท่ายากได้ไงก็ดูสิฉีกขากินบะหมี่แม่เกินไปปะและนี่ก็จะเป็น skin ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะคะ มีทั้งหมด 7 skin แต่ก็ไม่รู้นะว่า GM จะแจกหรือเปล่า แต่คือหวังในใจนะว่า GM น่าจะแจกสักหนึ่ง skin แหละจริงไม่มีทางที่จะแจก skin ขายทั้งหมดหรอกฉันว่าจะต้องมีกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการแชร์โค้ดแล้วก็แจกสักหนึ่ง skin แน่นอน แต่ว่าจะเป็น skin อะไรก็ต้องไปรอดูกันอีกครั้งหนึ่ง และคือคอมเมนต์ก็คือเตรียมไปเลย เต็มไปด้วยโค้ดแน่นอนจ้ะ แล้วถ้า GM แจกฟรี1 skin เพื่อนๆจะเลือกอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้จ้า หากชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า บ๊ายบาย